ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมอูAutheXD นะครับวันนี้ นั่นแหละ วันนี้เราจะมา เล่นตัวละครเจสซี่ตัวนี้กันนะครับผมเราเอามาเล่นคนนี้แหละไม่ใช่อะไรหรอก สวัสดีตำรวจ เอายังไม่ทำอะไรผิดเลยอะไรเนี่ย ผมยังไม่ทำอะไรเลย ตายหายหมด นั่นอยู่ดีๆติดดาวเฉยเลยอะไรวะ มองหน้าก็ติดดาวเหรอ อะไรไม่รู้ ตำรวจน่าจะเสพยามา สวัสดี เฮ้ย โอ้ย ไม่มีเกาะ ไม่มีเกาะจน
What do I mean by that?
ไประบิด
I'm talking about family and
หนีครับหนีหนีหนีครับหนี หนีเลยครับรออะไร
regular folks like you
มาอยู่แล้วครับ
making a difference. Your neighborhoods and communities need not
ไปแล้วครับบิด โอ้
Your tax dollars need not be wasted
โอ้ชิบหายแล้ว เฮลิคอปเตอร์ โอ้ เออ โอ้ยบินเลย โอ้โทษ ชนแม่ง โอ้ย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 ความแหละ ไม่อยู่แล้ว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 ไปแล้ว เรามาเลื้อนเมืองเวกัสเฉยๆ ไม่ได้มาทำอะไรหรอก ที่เดิมอีกแล้ว มาที่เดิมเพื่ออะไรไม่รู้ ชวบ ไปแล้วมิ ตกดี ตำรวจแหกโค้งมาแล้วเฮ้ย ว้าวสวัสดีตำรวจ ไปแล้ว โอ้ย โอ้ เงี้ยว โอ้ขอโทษ เออ ยิงรถทิ้งกันดีกว่า โอ้ย จะระเบิดแล้วมึงก็ยังจะไปยืนใกล้ๆนะ อันนี้ตั้งใจ ว้าว ตั้งใจโอ้อย่าหยิบเลย เกือบชนแล้ว บินข้ามไปเลย โอ้ ซิงไป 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 แล้วก็ชนไปเลย ชนเพื่ออะไรไม่รู้ ที่รู้คือตำรวจเต็มเลยตอนนี้ น่าชนเนี่ย ตายหาไป ชนเล่น5 ดาวแล้ว เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย ลืมปิดเพลง สิ่งหนี บินไปเลย เอ้ย ชนเล่น โอ้ย ชนเสารถไฟฟ้าเลย ควันขึ้นละ นี่จะเปิดทำให้เขาขึ้นอยู่ทำไม เอ้ย รอบเมื่อกี้ตายนะรอบนี้ยังไม่ตาย โอ้ยรถมานี่เฮ้ยเฮ้ยขนาดยังไง มาอยู่แล้ว โอ้ย ทุกคนต้องตายโอ้ย โดนชน นี่ยังไง อะไรต่อไปอะไรอะไร นี่โอ้ย เอ้ยอะไรอะไร อะไร ตายหาไป เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว ว้าว เดี๋ยวนะซื้อระเบิดหน่อย เอาระเบิดมา โอ้ระเบิดมา เออ โอ้สวัสดี เออ ฆ่าตัวเองทิ้งทำไมก็ไม่รู้ นะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนนี้ก็ ไปมีแค่นี้แหละบิดไปละ